สวัสดีครับอยู่กับ เจ เอ็ม ทุเรียนทำเงินครับ วันนี้ก็เข้าสวนเหมือนเดิมครับ ฮะมาพ่น นี่ฮะ พ่นฮอร์โมนนะพ่นบำรุง ตอนนี้อยู่ระยะกำลังติดลูกนะฮะ นะฮะกำลังขึ้นลูกนะกำลังติดครับกำลังขึ้นเกล็ดนะครับตอนนี้สวนใหญ่ครับนี่ ไหนอะไหนเนาะ ไม่จับกองไม่จับจับแต่หน้าคน แน่ๆ ไม่จับจริงๆ นี่ฮะ นี่ครับ ขึ้นเกล็ดแล้วครับ อีก อีกไม่นานนะอีกแค่ สองสามวันเนี่ยเดี๋ยวก็ขึ้นหนามแล้วนะ มีหลายรุ่นมากเลย <coughs> ครับ เดินพ่นใต้ทรงพุ่มครับ ที่พ่นแล้ว เสือ เสือ ไม่มีอะไรไม่ให้กินหรอกไอ้เสือ เสือมานี่เนาะมานี่มานี่ยาอยู่นั่น นี่ฮะ เอาให้เปียกอย่างนี้ครับฉีดยา กันเพลี้ยไฟลายแดงฉีด ฮอร์โมนบำรุงฉีด รวมครับทีเดียว สวนนี้อยู่ที่ประมาณสองร้อยต้นครับแปดไร่ เป็นสวนใหญ่ครับสวนนี้อยู่ สิบกว่าปีครับ มานี่มานี่มานี่ เร็วเร็วเร็ว อืม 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 มามา ใช้เป็นเครื่องบินซินเหมือนเดิม เพราะว่ารถเราเดี๋ยวจอดเดี๋ยววิ่งนะเดี๋ยววิ่งช้าเดี๋ยววิ่งเร็ว ปกติก็เห็นเขาใช้กันแบบ พี ที โอ ครับติดกับตัวรถไถ แต่ทางเรา มันใช้งานหลายอย่างแล้วก็ การใช้งานก็ จะอีกยากอีกคนละแบบ แบบนี้ง่ายครับจะจอดรถจะวิ่งรถ ไม่ขาดช่วงไม่ขาดตอนครับก็ไม่เปลืองนะครับน้ำมันร้อยหนึ่งนี่ก็ฉีดได้ทั้งวัน ก็เร่งเครื่องนิดเดียวก็ สบายๆเลย เครื่องหกแรงครับ นี่ฮะ นี่ครับฉีดไม่ต้องรีบนะครับไปเรื่อยๆเอาให้เปียกเอาให้ฉ่ำครับ เอาให้ทั่วโอ้แต่นี้ลม เนี่ยลมลมแรงมาก นี่ฮะ สองวันสามวันพ่นนะครับเอ่อระยะนี้ครับ วันเว้นวันได้ยิ่งดีครับ เขาต้องการ บำรุง นะฮะฉีดบ่อยก็ดีหน่อย มันช่วยให้เขาสลัดกระโปรงด้วยครับ นี่นี่ นี่ครับพวกนี้พวกพวกนี้ก็จะได้หลุดออกมานะนี่ จะได้หลุด นี่ครับ นี่ครับช่วยให้เขาหลุดออก แหมเสือนี่จุดจ้านเว้ย เฮ้ย จุดจ้านเว้ย ติดวิ่งแล้วเว้ยติดวิ่งแล้วเว้ย คนขับเรา จ้างมาร้องเพลงหรือจ้างมาขับรถนี่ แบกน้ำหนักปลายหางอยู่ที่หกร้อยกิโลครับ หรือว่าหกร้อยลิตรนั่นเองนะครับมันเป็นถังพันลิตรครับ มันมี ระยะยาวของถังนะ มันเกินครึ่งตัวรถนะครับมันก็เลยแบกน้ำหนักได้แค่หกร้อยลิตรถ้าเกินนั่นก็ เวลาขึ้นเนี่ยขึ้นเนินขึ้นอะไรเนี่ยจะยกล้อนะครับ ได้เต็มที่แค่นี้ครับ ถ้าเป็นถ้าช่วงช่วงมันสั้นขนาดนี้นะ มันจะแบกน้ำหนักได้เยอะอยู่ครับ ที่มันไม่ห่างยาวออกจากตัวรถนะครับ ได้แค่หกร้อยครับ มันยาวเกินแล้วน้ำหนักมันเทมันมันเทมาด้านหลังปุ๊บทำให้ด้านหน้ามันยก แหมใช้งานหนัก ก็ ขยันเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ ใช้งานหนักๆอย่างนี้ก็ขยันเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็ดูแลดีๆก็โอ้ใช้ได้นานครับ สำหรับเครื่อง ประหยัดน้ำมัน ร้อยหนึ่งในทั้งวัน อ้าวไอเสือจะขึ้นรถเราเลย เดี๋ยวพาไปดูต้นที่ ที่ติดลูกนะรอบรอบแรกนะลูกโตแล้วนะครับ ผมก็ไม่ไม่ค่อยได้เข้ามาดูตรงที่มีลูกเท่าไหร่ ลูกโตแล้วครับ อันนี้ชุดแรกชุดแรกที่ ที่ไม่ได้ตีดอกออกนะ ไม่ได้ตีดอกทิ้ง นี่ครับ เป็นไง นี่ นะฮะ นี่ครับโหลูก โตแล้วครับโตแล้ว นะฮะ ก็ตัดแต่งทิ้งบ้าง โตแล้วโตแล้ว นี่ครับ สวยลูกนี้สวย นี่ก็สวย ต้นชุดแรกหรือต้นทดลอง ทดลอง ยาทดลองฮอร์โมนครับ จับลูกดีไหม ข้างบนก็เยอะครับข้างบนเยอะนู่น นี่ครับข้างบนนะกิ่งเดียวนะนี่ นี่กิ่งหนึ่งกิ่งล่างนี่ดูดิ นู่น นู่นฝั่งนี้โอ้เยอะ หกสิบเจ็ดสิบได้ครับต้นนี้หกสิบเจ็ดสิบลูก อันนี้ที่ตัดแต่งออกครับ อันนี้ที่ตัดแต่งออก นี่ไม้ตัดแต่ง นี่ครับลูกไม่สวย เอาออกนะ เอาไว้ก็แย่งอาหารเพื่อน ออกเยอะ นี่ แล้วก็แต่งออก แต่งออกครับไม่ไม่ได้ร่วงนะแต่งออกครับ นี่ฮะ อืม มีต้นเดียว ต้นนี้ต้นใหญ่ ขึ้นเกล็ดขึ้นลูกก็มี ตอนขึ้นลูกน่ารักดีนะ <laughs> นะ นี่ครับขึ้นเกล็ดแล้วตัวนี้ขึ้นหนามครับ ขึ้นหนามแล้วครับพวกนี้ เป็นรูปร่างแล้วครับ อืม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม